วันสอบแล้วจ้า เคล็ดลับในการอ่านหนังสือสอบใบประกอบคืออะไรคะ
สวดมนต์
ขอหนึ่งคาถาสำหรับสอบผ่าน VCA
เอาอะไรมาไม่ผ่าน
เอ้ย ถ้าไม่ผ่านทำไงคะ
สอบใหม่ หรือก็ไม่ประกอบอาชีพนี้หรอก หนูล้อเล่นนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่channel ของเวียนะคะ ก็อย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังไปเนาะว่าเราอ่ะจะต้องมีการสอบ VCA ใช่ไหมหรือสอบใบประกอบวิชาชีพของสัตวแพทย์นะคะ ในคลิปนี้ขายของมากๆนะคะ ไปดูกันได้ ก็อย่างที่บอกไปว่าเราจะต้องมีสอบเนาะก็ทุกคนเนี่ยที่จบสัตวแพทย์ไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปประกอบวิชาชีพเป็นสัตวแพทย์ได้เนี่ยก็คือจะต้องสอบผ่านใบประกอบก่อนเนาะหรือว่าที่เราเรียกกันว่าสอบ VCA นั่นเอง ก็คือคลิปนี้เนี่ยก็คือเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องสอบ VCA เหมือนกันนะคะ เราก็เลยมีการเก็บ vlog เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะว่าการสอบ VCA ของเราเนี่ยคือมันจะติดในช่วงที่เราฝึกงานด้วยอยู่พอดีเนาะว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ถ่ายเก็บมาให้ดูกันนะคะโอเคนั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลย อันนี้คือเพื่อนๆผู้ร่วมชะตากรรมของเรา ร้องไห้แล้วอย่าเพิ่งร้องไห้ทุกคน นี่คือกลุ่มฝึกงานของเราเองนะคะ ตอนนี้ก็คือเหมือนกับบน station ก็คือหมดสัตว์ใหญ่แล้วก็มาฝึกสัตว์เล็กต่อนะคะ ก็คือฝึกงานไปด้วยและอ่านหนังสือสอบไปด้วยรอดไม่รอดคะเพื่อนๆไม่
ไม่รอด
รอดไม่รอดขอความมั่นใจค่ะ
รอดสิ
station แรกที่เราฝึกนะคะ ก็จะเป็น anes ก็คือแบบเหมือนหมอวางยาอะไรอย่างนี้แบบวางยาสลบสัตว์ก็คือเดี๋ยวเช้านี้เราก็จะมี round case ตอน 7:45 ขึ้นไป round case กัน แล้วก็เดี๋ยวพอฝึกงานเสร็จทั้งวันแล้วเราก็ค่อยไปอ่านหนังสือต่อตอนเย็นสู้ๆนะคะ ทุกคนสู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะ ไปแล้วเดี๋ยวขึ้นไปฝึกงานก่อนบ๊ายบาย เลิกฝึกงานแล้วจ้า day 1นะคะ เรากำลังจะ ไปกินข้าวเย็น แล้วทีนี้ก็ไปอ่านหนังสือ VCA ต่อจ้า
A few moments later.
มีคนลืม iPad จ้า ไม่มีสติแล้วนะคะนิสิต เหลืออีก6 วันก่อนสอบเท่านั้น พวกเราก็เริ่มต้นอาทิตย์ได้ดีจริงๆนะคะ
ความรู้ก็ไม่มีแถมลืมอีกนะคะ
5 วันก่อนสอบค่ะ เป็นไงบ้างคะซิส
คุณผู้ชม มูแล้วค่ะ
เธอ
หนังสือไม่อ่านแล้วนะคะ ตอนนี้คือมูอย่างเดียว
ไปไหว้พระที่ไหนมาคะแต้ม
คุณผู้ชมเขาบอกว่า พระพิฆเนศเซ็นทรัลเวิลด์ก็คือกลุ่มแล้วก็อีกอันหนึ่งคืออุมาเทวีอีกหนึ่งกลุ่ม
ที่ไหน
วัดแขก
ออกชื่อได้ไหม ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ
อะไรนะ พระพรหม
คเนเซ็นทรัลเวิลด์
พระพิฆเนศที่เซ็นทรัลเวิลด์และ
พรหมเอราวัณก็กรุ
กลุ่ม
แล้วก็อุมาเทวีหนึ่งกรุ
ที่วัดแขกนะคะ ต้องไปตามสายมูเท่านั้นก่อนสอบ VCA
ใครเขาอ่านกันคะ
ก็คือไม่อ่านแล้ว สวดมนต์อย่างเดียว 4 วันสุดท้ายก่อนสอบนะคะทุกคน ดูสภาพ นิสิต อาการมันเป็นยังไง ว่าวันนี้นะคะ ก็คือเราจะมีสอบออสกี้ก็เลยแบบต้องพักการอ่านสอบใบประกอบไปก่อนนะคะ ก็คือมาอ่านอันนี้กันแทน ตั้งใจมาก เป็นยังไงบ้างคะทำได้ไหมคะ หลังจากที่สอบเสร็จนะคะ อาจารย์ก็ให้พวกเรามาดูแลบแบบว่าลองใช้เครื่องดูว่าอะไรยังไง แล้วพอแบบเสร็จแลบอันนี้ อาจารย์ก็จะมาคุยด้วย แล้วก็เดี๋ยวหมดจากแลบนี้เราก็ว่างกันแล้ว ก็แยกย้ายไปอ่านหนังสือกันต่อเคล็ดลับในการอ่านหนังสือสอบใบประกอบคืออะไรคะ
สวดมนต์
<laughs> ชอบค่ะ
พี่ๆฝากมาบอกว่าถ้าจะอ่านให้หมดต้องอ่านมา5 ปีเพราะฉะนั้นเราจะใช้บุญเก่า เราจะต้องสวดมนต์ค่ะทุกคน
ก็ต้องพร้อมแล้วล่ะครับไม่แค่กี่วันเลยไม่พร้อมก็ต้องพร้อมจริงๆ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม ใช่
เอาจริงๆก็ต้องเครียดทุกคนแหละแต่ว่า มันจะสอบแล้วก็ไม่อยากให้ตัวเองเครียดมากอะไรขนาดนั้นแบบกลัวแบบกดดันตัวเอง
จริง
ขอให้ทุกคนเป็นเจ็ดเก้าทุกคนนะครับสอบผ่านครั้งเดียวเลยนะครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับ
สาธุ
4,000อย่าได้เอาจากเราไปอีก
ดีค่ะ3 วันสุดท้ายก่อนสอบค่ะ วันนี้แบบดูสดใสนะ เมื่อคืนนอนกี่โมง
คืนว่าจะนอนเร็วผลสุดท้าย
นอนเร็วไม่มีอยู่จริง
เพราะงานไม่เสร็จไม่ได้อ่านหนังสือนะแต่ว่างานไม่เสร็จ
ทำงาน ใช่ ก็คือฝึกงานไปด้วย ก็คืออาจารย์ก็มี assignment ให้ทำก็คือทำงานไปด้วยนะคะ เมื่อวานคือไม่ได้อ่านหนังสือเลย ตอนนี้คือเริ่มแบบว่าไปไหว้พระที่ไหนดี ยังไม่ตื่นดี กำลังจะไปกินข้าวกัน แล้วก็ วันนี้ก็มีฝึกงานเหมือนเดิม แต่ว่าตอนเย็นเราจะ ได้อ่านหนังสือกันแล้ว ใช่ไหมนะ
ออกมาจะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาอ่านหนังสือกันนะคะตอนนี้เป็นเวลา เท่านี้ 3 ทุ่มกว่า ไหวไหมคะไหวไหมคะนิสิต
ไม่ไหวก็ต้องไหว มีทางเลือกอื่นด้วยเหรอ
ไม่มี วันสุดท้ายก่อนสอบไปเลยจ้า
เหลืออีกไม่ถึง24 ชั่วโมง
ทำใจนิ่งๆและสวดมนต์เท่านั้น
ตอนนี้เห็นอะไรได้แชร์ แชร์
อะไรที่เกี่ยวกับแชร์แล้วจะสอบผ่าน99สาธุก็คือแชร์หมดทุกอย่าง ไม่มีเลือกสำนักใดๆทั้งสิ้น วันนี้เรากับลุง จะมา ติวกันนะคะ เราจะรอดไหมเราต้องรอดเร่ง speed
คืออ่านคนเดียวเราก็จะมีความแบบ อ่านไปเรื่อยๆเกินต้องติวกับเพื่อนเท่านั้นช่วยๆกัน
เราต้องสู้
ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะจริงๆ สู้ๆค่ะทุกคนพวกเราจะผ่านไปด้วยกัน See you วันสอบแล้วจ้า เมื่อกี้นะคะก็คือ เกิดการใส่มูขึ้น1แมตช์นะคะก็คือไหว้พระที่แบบว่าหน้าโรงพยาบาลก่อนเลยค่ะทุกคนบอกว่าที่นี่คือศักดิ์สิทธิ์มากเราแบบ ถึงเราจะเรียนสายวิทย์แต่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ไหว้ก่อนเพื่อความสบายใจ วันนี้ก็คือมาถึงคณะแต่เช้า7 โมง สอบแล้วจ้า
เขาบอกว่าแต่งหน้าสวยๆวันสอบจะช่วย จริงๆที่หนูดีวันสา
ขอดมยาดมด้วยคนค่ะ สิ่งนี้คือ
อาจารย์อนุญาตให้ยาดมเข้าได้ดีใจมาก
เกลียดการเติมปากเพื่อนจะสอบแล้ว
แต่ไม่มีแรง
ดูทุกคนเติมปากคืออะไร ทุกคนเติมปากคืออะไร
ไม่มีแรงเดี๋ยวไม่มีแรงสอบ
ไปค่ะทุกคนเจอกันอีกทีหลังสอบเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สู้ๆนะบอกตัวเองไม่ได้คือบอกตัวเอง ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายเจอกันหลังสอบ
A few moments later.
สอบเสร็จแล้วจ้า ถึงกับกุมขมับเป็นไงบ้างคะมณี ให้ใบหน้าบอกคำตอบ
คือต้องพูดว่าอะไรอ่ะ สอบเสร็จแล้วรอบที่หนึ่งนะคะ คือยังมีรอบต่อๆไปให้สอบอีกไม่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 
ทำได้ไหมคะทำได้ไหม
ก็พอได้ค่ะ แต่มาดูกันว่าจะผ่านไม่ผ่าน
ถ้าไม่ผ่านทำไงคะ
สอบใหม่ หรือก็ไม่ประกอบอาชีพนี้เลย
bye bye แล้วเหรอ
ถ้าใบประกอบไม่ให้หนูประกอบหนูก็ไม่ประกอบค่ะ เจอกันวงการบันเทิง See you หนูรอเล่นนะคะ
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ vlog ที่เราถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูกันเนาะเป็นภาพบรรยากาศ 1 อาทิตย์ก่อนที่เราจะสอบใบประกอบนั่นเองนะคะ ก็ มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าพวกเราจะสอบผ่านหรือไม่นะคะสำหรับน้องๆคนไหนเนี่ยที่มีคำถามหรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องคณะ หรือว่าการใช้ชีวิตอะไรในคณะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเม้นต์มาใต้คลิปนี้หรือว่าทักใน IG มาคุยมาถามกันก็ได้นะคะฝากทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเวียเอาไว้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย เร็วปิดคลิปให้เราหน่อย
ขอให้ทุกคนจงโชคดี ไม่มีใบประกอบวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีในวันหน้าค่ะ
ไม่ใช่บาง